ไม่เอาอะไรเพิ่มอ่ะ
ไม่เอา เขาให้เยอะแยะ ที่จริงแม่กินข้าวเลย
อ่า
นั่งไปไหนนะคะเก้าอี้
เราไม่ไปนั่งตรงนั้น อะไร
เดี๋ยวยืนยืนนั่ง
รู้มันยืนทำไมมันต้องกิน
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
เขาถามว่าหมดแล้วยัง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เขาบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
นั่งบนนู้นเลยได้
ฮะ
ฮะ
เจ้านู้นเขาถาม
อ๋อว่า
เขาถามว่าหมดแล้วยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เขาบอกหมดแล้ว
เที่ยงเลย
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ นั่งได้เลยบนตู้บนโน้น
โอเค